ค่ะก็ขอสวัสดีกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอ่าต่อจากคลิปที่แล้วเนาะเพราะว่าคลิปที่แล้วนี้ป้าบ่ได้ก่อต้นให้เบิ่งเนาะบ่ได้ก่อบ่ได้ก่อ อ่าการทำอ่าตอนแรกๆให้เบิ่งก็เลยอยากมา ก่อให้เบิ่งอีกใหม่เนาะโอ้เอาลงต่ำๆกันเนาะ อุ้ย นี่ <laughs> ตั้งกล้องบ่ดี ป้าก็อีมาก่อบงนี้ให้เบิ่งใหม่เทื่อหนึ่งเนาะว่าอันนี้ป้าก็เฮ็ดอ่อนไปแล้วเนาะ จุ่มน้ำจังหน่อยกัน ก็มาเริ่มกันเลยจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ โค้ง ก็หวังว่าทุกคนคงเฮ็ดได้กันหลายผู้หลายคนอยู่เนาะ สำหรับการเฮ็ดไม้กวาดแบบนี้เนาะ ป้าก็ได้เฮ็ดให้เบิ่งมา หลายปีแล้วเนาะก็หวังว่า เอฟ ซี ผู้ละผู้ที่สนใจก็คงได้ นำไปเอ่อต่อยอดไปทำเบิ่งได้เนาะ อันที่สองโอ้จะเอาวางไว้ไกล <laughs> เอาเก็บวางไว้ไกล ป้ากาบ่มีหยังหลายเนาะก็เฮ็ดไม้กวาดให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้ เนาะ แล้วก็เว้าให้ฟังว่าเฮ็ดแล้วแล้วมันก็มี มันก็เป็นรายได้ของเฮาเนาะ เฮาก็มีรายได้เข้ามา เอ่อได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ ได้ เอ่อไว้ใส่ไว้ซอยเนาะ คันบ่เฮ็ดก็บ่มีรายได้เนาะ เอาอยู่ซื่อๆก็บ่ได้จักบาทเนาะ คันเราเฮ็ดไม้กวาดซะนี้เฮ็ดส่งเฮ็ดขายเขาก็ สิเป็นรายได้ของเราเนาะ เออเพราะฉะนั้นคนที่อ่า มีอายุแล้วอย่างป้านี่เนาะบ่ได้ไปหยังเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเบิ่งลูกเบิ่งอยู่บ้านอยู่ซองให้ ลูกให้เต้าอยู่เฮาก็ นำเอ่อเอาความรู้อันนี้เนาะมาเฮ็ด ลองเบิ่งจ้ะแล้วก็ ถ้าเฮาได้ขาย เฮามีรายได้เข้าในกระเป๋าเฮาแล้วเฮาก็อีมีใจ อยากเฮ็ดต่อไปเนาะ คันบ่ได้เฮ็ดไม้กวาดเฮาอยากไปอยู่หาอยู่หากินเฮาก็ไปได้เนาะ แต่ว่าป้านั้น งาน ไม้กวาดทั้งงานทอผ้าได้ก็เลยบ่ได้ไปหยังไปก็ไปดำบึดเนาะฟ้าวมาเฮ็ด มื้อนี้ก็เก็บตะกอเนาะเก็บข้าวยาว ปวดปวดบ่ไหล <laughs> เจ็บบ่ไหลหลายก็เลยต้องมามานั่งเฮ็ดไม้กวาดจักเก้าด้ามสิบด้ามก่อนเนาะ เพราะว่าเตรียมเข้มไว้หลายเด้มื้อนี้ เตรียมเข้มไว้หลายป้าก็เลยอีได้เฮ็ดไม้กวาดจัก สิบดามก่อน จังค่อยกลับไปเฮ็ดอัน ฮูกอีกใหม่เทื่อหนึ่งเนาะ ได้มาห้าเนาะ โอ้ <laughs> ปวดหัวไหล่ฮือก็เลยมานั่นนะ <laughs> ปวดหัวไหล่แล้วมานั่งเฮ็ดไม้กวาดจักบึดกันนี่ เฮ็ดเทิงบ่ได้
มาตามอาจารย์ประยุกต์โยค่ะปลาถูกขนาดเลย
โอ้ ปลาที่ไหนคะ ปลาที่ไหน
ก็คลองจิกนั่นแหละ
เอาสิ
อืม
ไปบ่
ถูกจัง
เฮ้เดี๋ยวเนี้ย
เออ แต่ตัวน้อยปมือปมือนะ
หืม เอาสร้างมันเอามาเฮ็ดปลาโจะส้มปลาจอม แล้วเราก็มกกินเอา เอาเฮ็ดปลาส้มปลาจอม
ถูกจัง
นี่
อืม
เอาโยไปไหม
โว้ยบ่เอา
บ่เอายกให้ไม่ตู้เดียวเป็นผู้ยกไว้ตู้เป็นผู้ตัก
โอ้บ่ไหวเอาว่าอีฟอร์มว่ามียกเหอะนี่ทรมานหี่เล่นซื่อ
<laughs> โอ้แล้วเขาไปหางพุ่นกันจังนี่นะ
ๆทางไหน
ไปไตเหรอ
บ่ฮึฟอร์มเลาะมาเมิบแล้ว
ตี
จุดจบยกอยู่นั่นน่ะ
อ๋อเขากลับบ้านนะ ไอ้อันใหญ่กบไลน์มาบอกว่าเข้าไปไกลผ่านหน้าบ้านเฮานี้ไปกันจังก็ เขาไปทางใต้พุ่นว่านี่
อันพุ้นก็ไถบ้านยังก็สักการเต็
อืม
มสองรถสามรถ
อืม เมื่อคืนนี้น่าโดนมาก็ว่าได้เจ็ดแปดโล
ได้บ่
แล้วเบยนี้เจ็บแค้นหันยกบุ้งน้ำเลิกบอกว่ายังบ่ไปยกบ่น้ำตูนพุ่นมาดิ ยกบุ้งน้ำตูนพุ่นเฮาบ่ได้จุ่มเลิกดี อยากได้มาเฮ็ดปลาส้มปลาจอมใส่กระปุกไว้จักสามปุกสี่ปุกวันนี้ ปีกายนี้เฮ็ดแล้วแซ่บดีกว่า ปลาจอมก็ได้ เอาเฮ็ดแล้วเฮาก็หมกกินเอา บ่หมกก็ทอดแต่แม่ตู้มักบกเอามันยังบ่มัน คันตัวใหญ่เด้เฮาก็ย่างนะเฮ้ยไม้เนี่ยฟืนเนะอันเก็บไว้ไอ้เส้นไว้ย่างป่านะ <laughs> เราบ่ได้ย่างยังยาปีนี้ เอายามมันทึกเมื่อคืนนี้ห้องจังในป่าน้องฟาร์ม
ห้องจังแต่บ่ฮึ
คืนเนี้ยติ น้องฟาร์มก็มา
บ่เขาหลายงาน
อืม ห้องจังเราบ่เข้าหยอหันนะโดนว่า เราป่านนั้นกลุ่มเอาจนฮอดยังคืนได้แปดโลนี้ ได้ไม่ใครซ้ำโลหัน
ตัวน้อยแน่เนาะปีเนี้ย
เออตัวน้อยป่าบ่ใหญ่ ตัวใหญ่มันติดหมองเข้าไปเบิด ก็ยกอยู่เบิดปี
ยังงอนเซิร์ดดีจังนะ
หืม
ยังงอนดีจัง
เอาก็เห็นงอนก็งอนแล้วเนาะ เห็นงอนก็บ่งอน ก็มันงอนมันไปเรื่อยๆซะนะ เตรียมมาเต็มบ้านเนี่ยนี่เห็ดนี่เราฝนตกแหงแรงหมาเนาะ
โอ้โห
ปานาฟ้าอีลง
เฮ็ดพุ่นก็มาเฮ็ดพี่ตายจากดินหล่นไปยัง
<laughs> บ่ไปสำรวจเบิ่งเด้นะเก็บข้าวเหนียวไว้พุ่นเนาะ
บ่ให้แม่ตู้ไปเก็บให้เบิ่งให้มันเรียนเอานำอยู่เนี่ย
เออ ดี เดี๋ยวเห็นไม้กวาดอันนี้แล้วกันเนาะ กวาดหัวไหล่เฮาเฮาอันจับ เดแขนขึ้นเฮิงไล่นะ ก็เลยเอ๊ะไปนั่งเห็นไม้กวาดจะดามสองดามก่อน <laughs>
ว่าหยัง
ความอันเจ็บมันเนี่ย มันเจ็บบ้งไหนมันจะมีนำเข้ามาเจ็บดัง
โอ้อันทรมานนี่เล่นซื่อๆนั่นติ
เออ <laughs> เอาโยอันเส้น สองสั้นนั้นก็บ่ค้างหิว
ข้างข้าง
เออตัวน้อยๆก็มีไข่เบิดก็
มันอันตูสั้นๆนะแม่ตูมันฮึกอะมื้อเนี้ย
อืม
ใครไล่ๆห้องพูนๆนะ
เออ เออมื้ออื่นมื้อหือแบบนี้เราพอมีไข่เลยแล้วมันอีไข่ยักษ์ไข่จังแล้วนี่ นั่นโดนว่ามัน ขันบ่ไปนอกน้ำแข็งพร้อมแล้วไข่ของเบิดนี่มันค้างไว้นะ
อืม
เปล่า เขายกกันเต็มเลยตีของที่กะ
มองความมีขูดมันบ่ฮึกโยเต็มมันเนี่ย
อ๋อ <laughs> ตัวเป็นตู้ซื้อก็ดิซาบ่วิ่งไป
<laughs> สอบแม่ตู้ไปเจอกับป้าไอ้อะติ
อยู่ใส่นะ
ยกอยู่หั่นเนี่ย
เออเมื่อคืนก็ยกเนี่ยนะ
ติ
แม่นั่งอันบอกป้างนะหมอนะ แม่ แม่น้องบิวว่าอยู่อยู่ฝั่งพุ่นท่าน แม่บิวว่าแม่ป้าจ้อมมา
ป้าจ้อมบ่มีเนาะ
เออจ้อมมามาอ๋อ
จ้อมมาบ่ได้อยู่ยังใส่เสียยังบ่ได้เลย
อืม เฮ้ยโอ้เป็นเรื่องจังแล้วเนาะ
ทายฮอตสุดตินะ
มอ เออบ่ทายฮอตโซนต่ออัดคลิปสิ บ่ได้ลงคลิปเพิ่งแล้วเรียนบ่เวเล่น เรียนไม่วิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายังแม่น เราให้เราลงคลิปกันไหม
บ่อายเขา
โอ้ <laughs> เมื่อคืนนี้น้องปามยังบ่ได้มาแล้วให้รายงาน ไม่ไอ้หนู
อันใด
ที่ว่าบ่ทึกนะ
ปากกา
อ๋อก้าก็มา แค่มันบ่แม่นที่เฮาเลาะเองนะแล้วมันเป็นปมใหญ่ มีสเต็มมะลิให้
แม่สเต็มยังบ่มาหาเทศนำ
มันบ่มา หวานแค่แม่ยาไปห้าพาไปห้าเฮ็ด ไปแล้วได้คนละกำก็เลยเอาให้มันไปเบิด มันเอาไปบกให้ลุงกินวะ เอา ซื้อหมูสามชั้นก็เดือบกเข้าวะ ไม่ต้องกระตักให้มังแต่หนทางเนาะ เต้นมักนี่เออ
นู่นะติ
ร้านผู้อ้วนๆนั่นมัก มากินบก กินอบบกกินอ้อแบบว่า ข้องลาวๆนะ
อืมใส่กับยาเขานะ
อืม เออใส่ข้าวเบียร์เขานะ
อย่างซันบ่มักดิ้ว
<laughs> เอาอันคนเขากินข้าวเหนียวเขาจะมาเอาคุยง่าย มันเป็นอาหารข้าวเหนียวเนาะ บ่แม่นอาหารข้าวเจ้า
นี่ก็ได้แล้วนะสามสิบห้าบาท
อืม อีลุงอันนั้นโทรมามื้ออื่นอีมาเอา เอาก็อีได้มัดหนึ่งอยู่ลุงเอ้ยวะ
บ่ได้จักอันเท่านะ
เอาสามสี่มัด มันขึ้นสี่อันแล้ว สี่อันหากับนี้ก็เฮ็ดมะเร็งก็เฮ็ดไม่ห้าอันก็ได้ก็ได้มัด เลี้ยงไว้กัน
แต่อีดิ้นรนไปยัง
ดิ้นรนย้อนลูกค้าสั่ง <laughs> ย้อนลูกค้าอีเอา <laughs> มันมีบุ้งค้ายมีผู้เอาไปขายเขาก็สมันอยากเฮ็ดให้เขาเนาะ เอาผู้หน้าอันนึงเอาผู้หน้าเลี้ยวอยู่ หกอันกับนี้ หกอันกับนี้ก็เฮ็ดไม่สี่อันนั่นบึดเดียวก็ได้มัดแล้วได้แล้วซะ เงิน นี่ก็เอาไป ทาตากแดดไว้ งามแล้วเนาะ งามเน้นหน้าดีว่าดี
ว่าดีจัง
<laughs> สำหรับคลิปนี้ป้าขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อจ้า